ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ชาวเขมรไม่พอใจนายพลเขมรมีท่าทีอ่อนน้อมหลังเจอทหารพรานไทยลาดตระเวนแนวชายแดน เปิดคลิปสุดช็อกคนเขมรเมื่อนายพลกัมพูชามีท่าทีอ่อนน้อมหลังจากเดินมาเจอทหารพรานไทยบริเวณชายแดนปราสาทตาเมือนธม ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง เดอะคริติค และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เรียกได้ว่าความตึงเครียดยังคุกรุ่นอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะแม้ว่าระดับผู้ใหญ่จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยปกติสุขเป็นมิตรกันดีทั้งสองฝ่ายแต่ว่าประชาชนไม่ใช่แค่เฉพาะประชาชนไทยเท่านั้นนะคะแม้แต่ประชาชนเขมรเองเขาก็รู้ค่ะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นใกล้จะปะทุเต็มทีค่ะแต่ว่าสื่อเขมรเนี่ยจะประโคมข่าวว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะโดยล่าสุดค่ะก็ยิ่งทำให้เห็นมุมมองของคนเขมรได้อย่างชัดเจนค่ะว่าเขาคิดยังไงกับประเทศไทยนะคะเมื่อทางด้านของกัมพูเชียชเมเดลี่สื่อชื่อดังของกัมพูชาค่ะได้โพสต์คลิปทหารระดับนายพลของเขมรยืนพูดคุยกับกลุ่มทหารพรานไทยโดยท่าทีที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรนะคะโดยในคลิปทั้งทหารเขมรและทหารไทยเนี่ยก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานค่ะทั้งสื่อก็ยังได้โพสต์ข้อความต่ออีกนะคะบอกว่ากองทัพกัมพูชาไทยณบริเวณวัดตาแมนสนทนากับเสียงหัวเราะขณะลาดตระเวนกองพันทหารราบที่ 42 ประจำการณบริเวณวัดตาเมือนธมและก็รับผิดชอบทางภูมิศาสตร์ระหว่างการลาดตระเวนในวันที่ 17 มีนาคม 2025 เมื่อวานนี้กองทัพกัมพูชาและไทยพบกันที่ชายแดนตามวิดีโอที่พลตรีนาวองผู้บัญชาการกรมทหารราบที่ 42 ทหารหมู่บ้านภาค 4 แสดงให้เห็นว่าเมื่อเจอกันกองทัพทั้งสองประเทศก็พูดคุยกันด้วยเสียงหัวเราะไม่มีความตึงเครียดสองกองทัพถกเถียงสงครามในยูเครนที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ฝั่งกัมพูชาและกองทัพไทยก็เห็นตรงกันว่าควรจะปล่อยให้ปัญหาชายแดนของทั้งสองประเทศเจรจาอย่างสันติระบุว่ากองทัพไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้ากันโดยการสู้รบ
នោះហើយថាខ្វះកម្មករហៅផង
និយាយចេះណាបើរឿងការរឿងគេវាធ្វើតាមនាទីណោះអារឿងចោលនេះវិជាការអីធ្វើបើយាយវាមិនបានលាកគ្នាទេអារឿងធ្វើ
យើងសុំធ្វើ ខ្វៃ ធ្វើផ្លែកមកធ្វើដូចដើមធ្វើតែផ្លែកផ្លែកទៅក៏នេះទៅធ្វើតាមក៏
តាំង ធ្វើអី នេះ
ចេះតែ បញ្ហាទៀត
បើ សងពីផ្លោកអានឹមវាធ្វើតាមនាទីនេះអារឿងធ្វើបាននោះណោះបើកូនចៅ ឯ តែវាមិនទៅធ្វើគេបែប
នឹងមាន ដាក់ធ្វើទៅ ជីល
ធ្វើអាណាដែលកាត់បញ្ហាឬធ្វើទៅលុះធ្វើអីទេធ្វើនឹងបរិវេណខ្លួនឯងមកតែក៏ធ្វើឲ្យវានោះបានដែរណោះអូខ្លាចងើបដូចនេះតើមិនណោះមើល
ว่าถ้ายังไว้เนื้อเพื่อแผลแผลធ្វើអាដូចទៅដើម នឹមគ្នាដល់ បាញ់ ប្រកបាញ់ ហេនជីដាក់
ហើយ ទៅ ដេញលឺ គ្នា
ធ្វើឲ្យទៅនោះបានហើយបើឯងខ្លាំងមុខគ្នាវាមិនខុសគ្នាទេវានោះតែបើវាការងារវាទៅតាមនាទីណោះបងតាមចោះហើយនឹងធ្វើម៉េចបើមីគេសាំងឲ្យនួយចែនឲ្យទៅដេកនោះផ្ទះចោលបានណោះ
ហើយប្រាប់មកណាមីថាអូមិនបាច់ធ្វើទេវាមែនមិនដេកអុយទេមិនធ្វើទេនៅឲ្យតែបានសុករៀងខ្លួនទៅ
នោះ
យើងយក តែម្ចាស់ ងើបរៀងខ្លួនបាន
ដូចគ្នា ហើយ
เออ មានហើយ
តែចោះ ហើយ
มันតែ ជារួយមើលតាអាអ៊ុយក្រែននងអាស្ដីគេនេះដែលមួយថ្ងៃមួយដេញងឹបប្រមាណមានងឹបតែមួយណាមានតែងឹបតែអ្នកមានណាអត់មានងឹបតែអ្នកក្រអ្នកមានងឹបដូចតែគ្នា
នេះវាចោះហើយ
បើតែយើងនៅចេះអានោះចាំ
កានោះនេះសក់ស្បាយណាតែមាននឹងកងខ្ញុំក៏នោះជំនាឡាវាមានอะไรចង់មកនេះនេះទៅហ៊ានទេណារឿងវាពីតិចតួចតែដោះស្រាយនេះតែវាមិនទៅដល់ថ្នាក់ចង់សុំគ្រាមកបាញ់គ្នាមួយវាមិនល្អណា
មិនបានល្អ
តែបើ
អញ្ចឹងក៏ប៉ះតបងតពូលឿន
តែមានតែចោះហើយឃើញតែមុខគ្នាចេះណោះយ៉ាងនេះមុននឹង
នេះបងនេះ នោះ មានតែគ្រឿង ទៅពីឡ ឡានទេ
អូឃើញ មុខគ្នា ណា ចានេះ មាន កាញ់ទៅ
ដល់
ជុំនេះ ទៅពីឡ ឡានបាញ់ គ្នានៅបាញ់ណា ត្រង់នេះ
បាញ់គ្នា មិនណោះ បើឃើញតែ គ្នា
ដល់ ធ្វើចេះ ចង់ផឹក ស៊ីជុំគ្នាក៏ មិនបាន
បាញ់មិន កើតណា ទៅណា កើតណោះ
នោះហើយ
មិនងាយ
នោះហើយ
វាបាញ់រត់មេថាមកផឹកស៊ីជំនាបានងាយបានឆ្នាំនៅបានមើលមុខគ្នា បាន។
នឹង មើលមុខ
หลังจากที่คลิปดังกล่าวนะคะถูกปล่อยออกไปในโลกโซเชียลของกัมพูชาค่ะก็ทำให้มีชาวเขมรจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่พอใจที่ระดับนายพลของกัมพูชาพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรกับทหารไทยเราลองมาดูคอมเมนต์บางส่วนกันนะคะคอมเมนต์แรกบอกว่าชาวสยามจะให้คนสุรินทร์เชื้อสายเขมรเป็นแนวหน้าในการรบและให้คนสยามอยู่แนวหลังพอมีอะไรเกิดขึ้นก็มีแต่เขมรเท่านั้นที่ตายคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระวังอย่าประมาทในสนามรบคนสยามมีกลอะไรมากมายคนสยามพวกนี้หัวเราะเยาะเราก่อนที่อีก1ชั่วโมงต่อมาก็รบกับเราคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนพวกนี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นเขมรใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ปล่อยให้ทหารที่อยู่ข้างบนปราสาทไปตายแทนเมื่อเปิดสงครามและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะคะของคนเขมรที่ชัดเจนค่ะว่าเขาไม่พอใจนะคะนายพลเขมรคนนี้อย่างมากที่ค่อนข้างจะทำตัวอ่อนน้อมเหมือนกับว่าเกรงกลัวทหารไทยค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ